เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับ พบกับนักเดินทางโดมี่นะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ กระบะ Isuzu D-Max นะครับ สองจุดห้า Spark นะครับ SMT นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ รูปโฉมนะครับ ก็เป็นเทียบเท่าเหมือนตัวปัจจุบันนะฮะ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย ปี สองพันสี่ ครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาสูงติดมาด้วยนะครับ ขนาด สอง เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรูปทรงรอบคันนะครับ พาโนรามานะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นะครับ มาดูนะครับ บังโคลนหน้าซ้าย ประตูหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็โครงหลังคานะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์และนำไปใช้ต่อได้อีกชั่วกับชั่วกันเลยแหละครับท่านผู้ชมนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ ความสูงนะครับ หลังคานะครับ จากขอบกระบะนะครับ ถึงหลังคาด้านบนเนี่ยนะครับ สอง เมตรนะครับ เป็นกระบะบรรทุกนะครับ หลังคาสูงขนาด หนึ่ง ตันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมมาพามาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างตรงนี้นะครับ เสริมแหนบบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็กระทะนะครับ ล้อกระทะนะครับ เพื่อบรรทุกหนักโดยตรงเลยครับ นี่ฮะ ดูแหนบนี่ทำมาค่อนข้างครบเลยนะครับ ชัดซีดีสมบูรณ์นะครับ ไม่มีบิดงอนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ นะครับ ดูแล้วรถเนี่ยนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะครับ คันนี้ถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม สามโคตรคุ้มเลยครับ สวยงามพระรามแปดครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ รูปทรงรอบคันนะครับ ถึงจะมีรอยขูดขีดใช้งานมาบ้างนะครับ ผมก็รักษาสภาพสมดุลไว้นะครับ เพื่อให้เจ้าของคนใหม่เนี่ยมารับต่อไปนะครับ นะฮะ หลังคานะครับ เป็นหลังคาทึบสามด้านนะครับ ด้านที่สี่นะครับ เป็น เป็นแนว อ่า ลูกกรงนะครับ สูงขนาด สอง เมตรนะครับ ฝาท้ายดีนะครับ ไม่มีชนนะครับ นะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์ก็ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ ท่าน ท่านผู้ชมนะครับ โครงหลังคายังเนียบแจ๋วอยู่เลยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ เพราะรถบรรทุกเนี่ยมันต้องใช้งานประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ ดูนะครับ บังโคลนนะครับ ไฟท้ายนะครับ ยังสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับนะฮะ มีผ้าใบปิดด้านข้างนะครับเพื่อกันฝนอันนี้เขาติดมานะครับ ค่อนข้างครบแล้วนะผู้ขายติดมาค่อนข้างครบเนี่ยเอาไปเนี่ย พร้อมใช้งานนะครับพร้อมรับตังค์ได้เลยครับเอาไปวิ่งงานบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรทุกผลไม้นะฮะหรือบรรทุกสิ่งของหรือว่าเอาแบบย้ายบ้านนะครับก็ได้นะครับเพราะว่า อีกหน่อยนะฝนเนี่ย ฝนก็จะไม่สาดสิ่งของให้เปียกให้เสียหายนะครับมาดูประตูด้านขวานะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็ สีก็สมบูรณ์ดีนะครับบางคนหน้าขวาก็สมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชม รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นคันนี้เนี่ย รถสวยนะครับสวยแบบวัวตายควายล้มสองตัวนะครับท่านผู้ชมมาดูประตูหน้าขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับมาดูประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับยางไม่มีฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ เราจะดูไป พร้อมๆกันนะครับนะฮะ อันอย่างเงี้ยใช้ไปแล้ว ไม่ไม่ดังออดแอดออดแอดนะครับเพราะว่า ไม่มีพ่นด้านในนะครับแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุนะครับมาดูซอกประตูหน้าขวาและบานพับสองจุดนะครับซอกไม่มีพ่นนะครับ บานพับนะครับหัวน็อตไม่ถลอกไม่มีสไลด์ออกนะครับ นะครับผมก็พยายามซอกแซก ถ่ายให้ดูไปให้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นะครับจุดที่หนึ่งผ่านไปจุดที่สองนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ บันไดก็ปกตินะครับท่านผู้ชมเหยียบมั่ง นู่นนี่นั่นมั่งก็จะมีรอยแน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็ โครงประตูด้านในนะครับก็ยังสีสวยนะครับยังคงสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขอบยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ นะครับไม่มีพ่นในนะครับท่านผู้ชม คันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมากครับท่านผู้ชมครับใครนะดูอยู่นะครับบรรทุกด้วยนะครับคันนี้ เอาไปหารายได้เลยนะครับ ใช้แล้วรวยครับคันนี้ ประตูนะครับกระจกไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับมาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารโดยสารอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างที่จะครบทุกอย่างนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทเฮ้ยขอโทษกุญแจรีโมทนี่ครบเลยนะครับนะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับคอนโซลไม่ ไม่ ฉีกไม่แตกหักนะครับ ยังสมบูรณ์ดีนะครับพลาสติกขึ้นรูปนี่ยังคงสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีแตกไม่มีขูดขีดนะครับ รถคันนี้ก็บอกเลยว่ารถนะครับพร้อมใช้สวยงามแอร์เป็นแอร์แบบลูกบิดนะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ยัง คง สภาพ นะครับ สมบูรณ์นะฮะให้ท่านผู้ชม ได้คนต่อไปเนี่ยได้ใช้ สุขกายสบายใจเลยนะครับหลังคาไม่ หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ไม่ย้วยนะครับกาวยังแน่นอยู่นะครับอ่า นะฮะเบาะเนี่ย ก็ ผ่านการใช้งานมาเขาก็ทำคลีนนิ่งก็ สวยนะครับ ออกมาสวยนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับแต่ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ข้างหลังข้างหน้านั่งได้สามคนนะครับมาดูท้ายนะครับฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายกระบะและโครงหลังคาทึบนะครับ นะครับเป็นลูกกรงพร้อม มีกุญแจนะครับล็อกไว้นะครับเพื่อกันของหายนะครับ ก็ข้างบนนะครับก็สามารถวางของได้อีก ชุดใหญ่ๆเลยครับนะฮะกระบะทรงสูงนะครับ บรรทุกครั้งหนึ่งเนี่ย คุ้มเลยครับ ได้เงินได้ทองมามาเอาไว้ มาหล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวมาสร้างครอบครัวนะครับ มาสู้ชีวิตต่อนะครับคันนี้ขายถูกๆขายไม่แพงครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ โครงหลังคาไม่ว่าจะเป็นพื้นภายในนะครับ ยัง สมบูรณ์ดีทุกประการนะครับท่านผู้ชมครับนะผมปรับให้ดูนะฮะผมพยายามจะซูมให้ให้เห็นโครงหลังคาข้างในนะครับก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับมาดูประตูหน้าซ้ายนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับโครงด้านในนะครับสีสม่ำเสมอนะครับยางไม่มี ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับไม่มีพ่นในนะครับ ท่านผู้ชมครับกดติดตามและกดถูกใจให้ นักเดินทางโดมี่ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันกันหน้าเป็นคันต่อไปนะครับรถบรรทุกนานๆจะมาสักคันหนึ่งครับผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับรถตัวนี้นะครับผมดูในราชอาณาจักรนะครับ ยังไม่มีคน ลงขายนะครับคันนี้น่าจะเป็น หนึ่งในสิบ คันแรกนะครับ ที่ผม ได้ลงให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับที่ติดตามผมดูผมนะครับได้ใช้ไปเลยนะครับคันนี้รีบโทรมาจับจองนะครับผมบอกเลยว่าสามวันไม่อยู่แน่นอนคันนี้โคตรสวยนะครับ ผมดูประตูด้านในนะครับพาไปดู ดูด้านในก็สีสม่ำเสมอนะครับไม่มีพ่นนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีพ่นนะครับ สุขกายสบายใจนะครับใช้คันนี้ ได้แต่เงินได้แต่ทอง มีแต่โชคลาภนะครับ นะครับขอบบนก็สีสม่ำเสมอไม่มีพ่นยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือครับ สวยงามพระรามเก้าครับ เมื่อกี้แปดตอนนี้เป็นเก้านะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขวานะครับ คานหน้านะครับ คานเดิมนะครับ น็อตเดิมทุกจุดนะครับ บังโคลนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ รอยอาร์คเม็ดตอกตาไก่นะครับ เม็ดอาร์คสีก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ จุดยึดนะครับ ฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่ถลอกไม่มีสไลด์ออกนะครับ ไม่มีพ่นในนะครับ นะฮะดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ผมสนับสนุนนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังหารถบรรทุกใช้งานอยู่นะครับ สภาพดีๆสมบูรณ์ด้วยนะครับคันนี้รีบจับจองมาเป็นเจ้าของนะครับ นานๆจะมาสักคันหนึ่งนะครับ กระบะ Isuzu เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้เอาไปใช้งานต่อเลยครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคันต่อไปคันหน้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ๋อ อีกนิดนึงครับ ลืมไปครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ